สปอยวันพีชตัวเต็มตอนที่ 1120 มาแล้วนะครับ และทางช่องของเราจะมาพร้อมกับภาพ Official ด้วย และตอนนี้จะมีชื่อตอนว่า At Last ซึ่งเราจะรู้จากตอนสั้นแล้วว่า At Last นั้นได้สละชีวิตตัวเอง เพื่อปกป้องให้กลุ่มหมวกฟางเดินทางออกไปได้ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ก็กดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิดนึงนะครับ และก็เข้าไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic และภาพปกตอนของ 1120 เนี่ย ก็จะเป็น mini story ของยามาโตะเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไดเมียวของแคว้นคิบินะครับ นั่นก็คือเดนจิโร่เขากำลังขว้างตะข่ายนะครับ จับเด็กๆที่ปาหินใส่มายามาโตะนั่นเอง และก็เข้าไปทักทายกับยามาโตะ และเริ่มตอนของ 1120 นะฮะ ก็จะเจอกับภาพ flashback ของเวก้าพังนะครับ ตอน 26 ปีที่แล้วที่พังฮาซาร์ดณเวลานั้นนะฮะ สภาพเกาะยังดูอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก มีป่าไม้ล้อมรอบ ศูนย์วิจัยมากมาย และตอนนี้เราจะได้เห็นโคเวอร์และพังกำลังคุยกันอยู่ ทั้งสองเนี่ยยังดูวัยรุ่นและยังหนุ่มกันอยู่เลย หัวของเวก้าพังนะฮะก็ยังดูโต ส่วนโคเวอร์ก็ยังผมดำดกอยู่เลย และเราจะได้เห็นมังกรตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นมังกรของทั้งสองคน และแน่นอนว่ามังกรตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่กลุ่มของลูฟี่ได้เจอกันตอนพังฮาศาสตร์นั่นเอง โคเวอร์นะฮะได้ขอร้องให้พังช่วยเขานะฮะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่หายไป เพราะเขาต้องการความรู้และข้อมูลจากสายความรู้อื่นๆด้วย แต่พังนะฮะได้ปฏิเสธไป เพราะตอนนี้เขาได้ทำงานให้กับรัฐบาลแล้ว และพังก็ยังเตือนกับโคเวอร์อีกว่า นี่นายยังจำได้หรือเปล่าว่านายน่ะถูกรัฐบาลโลกจับตา มองและโดนจับไปกี่รอบแล้ว และโคเวอร์ก็ได้อธิบายกับพังต่อว่า เกี่ยวกับคนที่มีชื่อดี และถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตาเขา ก่อนหน้านี้ซึ่งก็คือพี่ชายของเขานั่นเอง และโคเวอร์ก็ได้บอกชื่อเต็มของตนเองให้เวก้าพังฟัง ซึ่งชื่อเต็มของเขานั้นก็คือไคโอมดีโคเวอร์ ซึ่งวันนั้นเขาได้โกหก เพื่อที่จะได้มีชีวิตรอดมาจากกลุ่มคนที่ฆ่าพี่ชายของเขานั่นเอง และเราจะได้เห็นช่องเล็กๆข้างๆนั้นว่า พี่ชายของโคเวอร์ที่ถูกฆ่าวันนั้น และในสถานการณ์นั้นเองโคเวอร์ต้องโกหกว่าเขาเป็นเพื่อนกันเพื่อเอาตัวรอดมาได้ และโคเวอร์ยังพูดอีกว่าแล้วนายจะบอกว่าคนที่ต้องถูกฆ่าเพียงเพราะเกิดมาในตระกูลหรือเพียงเพราะมีสิ่งดีอยู่ในชื่อนั้นน่ะเหรอ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม แม้โคเวอร์จะพูดไปขนาดนั้น เวก้าพังก็คงปฏิเสธที่จะช่วยโคเวอร์ ในขณะที่พังเดินออกไป และกำลังเข้าไปในศูนย์วิจัย โคเวอร์ก็ได้พูดบางอย่าง เขาได้พูดกับเวก้าพังว่า ฉันคลี่คลายมันได้พัง ฉันได้ยินเสียงจากอดีต และภาพก็ได้ตัดมาอีกหนึ่งสถานการณ์เมื่อ 22 ปีที่แล้ว พังและซีซ่าได้ยินข่าวเกี่ยวกับการสังหารหมู่บัตเตอร์คอที่โอฮาร่า ซีซ่าพูดขึ้นว่าเขาอยากเห็นการสังหารหมู่ครั้งนี้ด้วยตาของเขาเอง แต่ในขณะนั้นเราจะได้เห็นว่าเวก้าพังนั้นเศร้าและเสียใจเป็นอย่างมาก และภาพก็ตัดไปที่เหตุการณ์ที่พังไปที่โอฮาร่า ก่อนหน้าที่เขาจะได้เจอกับดราก้อนที่นั่น พังได้ยืนร้องไห้หน้าทะเลสาบ พร้อมกับมองโปสเตอร์นำจับของนิโคโรบิน พังพูดว่าพวกนายทุกคนตายเพื่อปกป้องหนังสือเหล่านี้ ใครในโลกจะโง่พอสานต่องานของพวกนายกันล่ะ โคเวอร์ และภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนปัจจุบัน เราจะได้เห็นเชฟขาแดงและปาติกำลังนั่งฟังการออกอากาศจากปาลาติเอ และจะได้เห็นสะพานเตกิล่าวูฟที่เหล่าทหารกำลังต้อนเชลยอยู่ และภาพก็ตัดมาที่เกาะเอกเฮดเราจะเห็นนิโคโลบินกำลังนั่งฟังข้อความของเวก้าพัง เธอปิดตาด้วยมือ ขณะที่ฟัง และเหมือนว่านิโคโลบินจะรู้อะไรบางอย่างแล้ว และข้อความของเวก้าพังก็มีขึ้นว่า ประวัติศาสตร์น่ะถูกเขียนด้วยผู้ชนะเท่านั้น ส่วนเสียงของผู้แพ้น่ะมักจะถูกลบหายไป แต่หลังจากหลายชีวิตถูกสังเวยไป ฉันก็ตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริง ที่ถูกฝังเอาไว้และหวังว่าข้อความของฉันจะถูกออกอากาศได้อย่างราบรื่น และภาพก็ตัดมาที่ลาโบเฟตโซโลและจินเบได้อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว ส่วนนาซึจูโร่ปลิวไปไกลๆ หลังจากที่ปะทะดาบกับโซโลในตอนก่อนหน้านี้ แต่กันนั้นก็ยังทำอะไรนาซึจูโร่ไม่ได้ และเขากำลังกลับมาที่เรือของพวกหมวกฟาง ลิลิธได้บอกกลุ่มหมวกฟางว่าอย่าเพิ่งออกเรือ เพราะนาซึจูโร่น่ะจะโจมตีกลางอากาศได้อย่างแน่นอน และระหว่างที่ลิลิธพูดได้มีเงาปริศนาเข้ามาด้านหลังของลิลิธนั่นก็คือแอสลาดและทันใดนั้นแอสลาดก็ได้ซัดลิลิธจนสลบลงไปแอสลาดได้ปิดสัญญาณบนหัวของลิลิธสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กลุ่มหมวกฟางนั้นต่างตกใจกับการกระทำของแอสลาดเป็นอย่างมาก โซโลได้เข้ามาถามว่าแกทำอะไรลิลิธน่ะและแอสลาดก็ได้พูดกับกลุ่มหมวกฟางว่าฝากดูแลลิลิธด้วยนะที่เหลือน่ะฉันจัดการเองและในขณะนั้นยอร์กที่กำลังตามสัญญาณของลิลิธและแอตลาสอยู่ก็ได้พบว่าสัญญาณของลิลิธนั้นหายไปแล้วเหลือแค่แอสลาสเท่านั้นส่วนด้านของนาซึจูโร่นั้นเขากลับพุ่งกลับมาที่เรือพร้อมที่จะโจมตีใส่เท้าสั้นซันนี่ชอปเปอร์ได้บอกจินเบว่าให้รีบออกเรือเร็วๆและทันใดนั้นจินเบก็รีบออกเรือเลย โซโลก็ได้บอกให้บุ๊กทำอะไรบางอย่าง ส่วนทางด้านของแอสลาสนั้น ได้บินออกไปและคว้าตัวของโนซาจูโร่ไว้ แต่ในขณะนั้นโนซาจูโร่ได้ฟันแขนของแอสลาสได้ขาดไปหนึ่งข้าง แต่นั่นไม่ได้ทำให้แอสลาสปล่อยตัวนาซูจูโร่ไป เขายังคว้าตัวนาซูจูโร่และพุ่งออกไป เราจะเห็นว่าตัวของแอสลาสนั้นใช้รองเท้าไอพ่นของเขารวมถึงชุดไอพ่นได้พานาซูจูโร่บินออกไป ให้ไกลที่สุดจากเรือเท้าสั้นซันนี่ และเท้าสั้นซันนี่ก็ได้พุ่งทะยานออกไป และภาพก็ได้ตัดมาที่ชายฝั่งของเกาะเอ็กเฮดอีกครั้งหนึ่ง ในศึกของเผ่าเอลบัฟ หุ่นยนต์ยักษ์และ 5 ผู้เฒ่าที่เหลือ เอเมดกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับลูฟี่ และดูเหมือนว่าลูฟี่จะตื่นตาตื่นใจที่ได้เจอกับหุ่นยนต์ยักษ์ เอเมดพูดว่า ฉันดีใจที่ได้เจอกับนายอีกครั้งจอยบอย ส่วนลูฟี่ก็ดูเหมือนจะงงกับคำพูดของเขา ว่าจอยบอยคือใคร และกำลังมองหาว่าใครคือจอยบอย และเอเมดก็ได้ตบมาพูดว่าฉันพูดกับนายอยู่ ไปลุยเลยศัตรูของนายคือศัตรูของฉัน ฉันดีใจมากที่ได้สู้กับนายอีกครั้ง ส่วนด้านลูฟี่เหมือนเขาจะดีใจเป็นอย่างมากและพูดขึ้นว่าเจ๋งมากเลยนาย นายพูดได้ด้วย และเอเมดก็บอกว่าจอยบอยกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากและอันตราย ฉันจะปกป้องเขาเอง ดอลลี่ได้สั่งการลูกน้องของเขาเพื่อเตรียมที่จะออกเรืออีกครั้ง และลูฟี่ก็พูดขึ้นว่าหมอนั่นบอกว่าจะปกป้องจอยบอย แล้วหมอนั่นอยู่ไหนล่ะ ไอ้จอยบอยน่ะ ลูฟี่ได้พูดกับโบกี้ ส่วนโบกี้ก็งง และพูดขึ้นว่าหุ่นยนต์นั้นพูดได้เหรอ ฉันไม่เห็นจะได้ยินเลย และในขณะนั้น จูปิเตอร์ก็ได้พุ่งเข้าใส่หุ่นยนต์ยักษ์เอเมดส่วนเอเมดนั้นได้ยกมือขึ้นเตรียมที่จะโจมตี แต่เนื่องจากร่างกายของเขาไม่ได้ใช้การมานาน การโจมตีของเขาจึงไม่ออกมา พวกลูฟี่ผิดหวังที่ไม่ได้เห็นการโจมตีของเขา เราจะได้เห็นว่าหน้าแฟรงกี้กับซันจิ ตานั้นได้เปล่งประกายออกมาเลย ตอนที่เอเมดกำลังตั้งท่าโจมตี หลังจากนั้นที่เอเมดวืดตาของลูฟี่และซันจิก็ได้ถลุนออกมาตกใจ อะไรกันนะเจ้าหุ่นยนต์ ลูฟี่กับซันจิได้พูดขึ้นมา และทันใดนั้น จูปิเตอร์ก็ได้ขย้ำแขนข้างหนึ่งของเอเมดหายไป แต่เอเมดก็ใช้แขนอีกข้างที่ยังเหลืออยู่ยันเอาไว้ได้ ทันใดนั้นแซเทิร์นก็ได้กระโดดขึ้นไปบนเรือของเผ่าเอลบัฟ โดยใช้หัวของจูปิเตอร์เป็นฐานกระโดดนั่นเอง และเซเทิร์นก็ได้มองดูคูมะและบอนนี่ และทันใดนั้นบนฟ้ากลุ่มของซันจิ และเผ่าเอลบัฟจะได้เห็นเรือเท้าสั้นซันนี่ที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า โซโลได้บอกให้ทุกคนเกาะเอาไว้ให้แน่น เพราะอีกแป๊บเดียวเราจะกระแทกลงพื้นแล้ว ตัดมาที่ฝั่งนาซึจูโร่และแอสลาสนาซึจูโร่ได้พูดว่าไม่คิดเลยว่าแกจะเสียสละตัวเอง ส่วนแอตลาสก็ยิ้มและพูดขึ้นว่าไม่ใช่ ฉันไม่คิดว่านี่คือการเสียสละ เพราะว่านี่คือการช่วยเหลือ และทันใดนั้นแอสลาสก็ได้ระเบิดตัวเอง บึ้ม การระเบิดของแอสลาสนั้นเป็นแสงสว่างวาบขึ้นมาบนท้องฟ้าเลยทันที ทุกคนบนเรือซันนี่ต่างตกใจอะไรกันนะเราจะได้เห็นว่าหลังจากการระเบิดของแอสลาสนั้น หน้าของนาซึจูโร่นั้นได้หายไปส่วนหนึ่งเลยทันที และเราจะได้เห็น reaction ของอุซบและชอปเปอร์ว่าสองคนนี้กำลังร้องไห้กับการเสียสละไปของแอสลาสและกลุ่มหมวกฟางได้ออกเรือสำเร็จแล้ว อุซบพูดว่าเธอไม่น่าทำแบบนั้นเลยแอสลาสเราจะได้เห็นว่ายอร์กหัวเราะและดีใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเขาก็พูดขึ้นว่าสัญญาณของแอสลาสได้หายไปแล้วตอนนี้ เธอได้บอกกับพวกห้าผู้เฒ่า และได้บอกอีกว่า ตอนนี้น่ะฉันคือพังเพียงหนึ่งเดียว นาซึจูโร่ยังพูดขึ้นอีกว่ายังทุกอย่างยังไม่จบเพียงแค่นี้แน่ และดูเหมือนว่าแซทเทิลจะรำคาญกับยอร์กเป็นอย่างมาก และพูดขึ้นว่าใหญ่นั่นน่ะพร่ำไม่หยุดเลยแฮะ และในขณะนั้นแซทเทิลและวาลคิรี่กำลังมุ่งหน้าเข้าหาหุ่นยนต์ยักษ์เอเมดพร้อมกันเพื่อทำลายหุ่นยนต์ยักษ์และหยุดการออกอากาศของเวก้าพัง เอเมดได้พูดกับตัวเองว่าฉันจะไหวอีกแค่ไหนนะ แต่ตอนนี้น่ะคือเวลาสินะ เวลาที่ฉันจะใช้สิ่งนั้น และเราจะได้เห็นคำพูดที่ออกอากาศของเวก้าพังอีกครั้งหนึ่ง พังเริ่มกล่าวถึงกลุ่มของโรเจอร์เมื่อ 25 ปีก่อน เขาพูดว่าโจรสลัดโกดีโรเจอร์ได้ออกเดินทางไปรอบโลกซึ่งไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน และหลังจากคำพูดของเวก้าพังที่พูดชื่อของโกดีโรเจอร์ออกไป เราจะได้เห็นภาพที่ตัดมาที่อิมเพลดาวนักโทษทุกคนต่างตกใจกับชื่อจริงของโรเจอร์ และพูดกันขึ้นว่า หมอนั่นเวก้าพัง มันพูดว่าโกดีอย่างนั้นเหรอ และตอนที่ 1120 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ แต่ยังไงก็ยังมีข่าวดีว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่ได้งดนะครับ เนื่องจากตอนหน้าจะเป็นตอนที่ครบรอบ 27 ปีของวันพีชดังนั้นจะมีหน้าคู่สีพิเศษเปิดตอนด้วย ซึ่งมันง่ายมากเลยกับการที่ผมจะนำมาทำปก หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ